เวลาที่ไขมันในช่องท้องมันมากขึ้นนะคะ มันก็จะไปเบียดอวัยวะภายใน ก็จะทำให้การย่อยไม่สมบูรณ์ ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวลำไส้มันก็ช้าลงนะคะ ก็จะมีปัญหาทั้งในเรื่องของการย่อยเรื่องแก๊สเรื่องท้องผูกตามมา เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือว่า วันนี้เราเจอกันนะคะกับหมอศรินนะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ เราคุยกันนะในเรื่องของการดูแลสุขภาพ มันเกิดจากอะไรนะ แล้วก็เราควรที่จะเลี่ยงการกินอาหารแบบไหนบ้างนะคะอ่ะหนึ่งถั่วนะ มันมีเขาเรียกว่าราฟิโนสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะของไฟเบอร์อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งแบคทีเรียมันสามารถที่จะย่อยได้ ประเด็นก็คือเวลาที่แบคทีเรียมันย่อยอ่ะมันก็จะปล่อยแก๊สออกมานะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบท้องอืดท้องบวม เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ อาหารที่จะต้องเลี่ยงนะ อย่างแรกคือถั่วเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแบคทีเรียในลำไส้ของแต่ละคนด้วย แต่จะบอกว่าส่วนใหญ่มันก็จะมีตัวแบคทีเรียที่ไปหมักไปย่อยตัวราฟิโนสได้นะคะทางนั้นนะมากน้อยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคน แล้วนอกนั้นมีอะไรอีกบ้าง มันก็จะมีพวกกลุ่มผักบางอย่างนะคะ เช่นตัวบรอกโคลีพวกผักกาดกะหล่ำอะไรพวกนี้นะเพื่อพวกนี้มันก็จะมีราฟิโนสเยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้เกิดแก๊ส เพราะฉะนั้นถ้าช่วงไหนที่เราต้องการที่จะทำให้พุงเราแฟบๆไม่บวมออกมาเนี่ยเราก็ต้องแบบเว้นนะพวกอาหารพืช พวกบรอกโคลีพวกกะหล่ำแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งเอออะไรพวกนี้นะคะอ่ะอันที่สองอ่ะที่เราจะต้องรู้จัก F O D M A P S พวกนี้มันเป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตซึ่งร่างกายเราเนี่ยนะมันก็ย่อยไม่ได้ มันย่อมาจากอะไรก่อน fermentable oligosaccharide อ่า D ก็ disaccharide M ก็คือ monosaccharide A นี่คือ and P ก็คือ polyol มันคืออะไรนะมันก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตที่ทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายย่อยแล้วเกิดแก๊สขึ้นมานะคะ เช่นออย่างพวกไดแซคคาไรด์ก็จะเป็นแลคโตสก็เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่เนาะ เวลาย่อยปุ๊บเกิดแก๊ส โมโนก็อย่างเช่นฟรุกโตสอย่างเงี้ยค่ะ polyol ก็อย่างเช่นพวกน้ำตาลแอลกอฮอล์ทั้งหลาย พวกนี้มันจะเกิดแก๊สนะคะ โดยเฉพาะพวก sweetener ต่างๆ หรือสารให้ความหวานต่างๆเนี่ย มันจะก่อให้เกิดแก๊สเยอะมากๆกว่าพวก oligo mono disaccharide อะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินมันก็จะทำให้รู้สึกอืดท้อง แน่นท้อง ก็จะไม่ค่อยแนะนำนะให้กับใครที่มีปัญหาในเรื่องของลมเรื่องแก๊สเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ควรที่จะเลี่ยงอาหารกลุ่ม FODMAPs นะคะ อย่างแลคโตสมีในนม เพราะฉะนั้นใครที่ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเปรี้ยวใดๆ เธอ งดนมด่วนนะจ๊ะ พวกโมโนเช่นฟรุกโตส เช่นน้ำผึ้งต่างๆ แล้วก็พวกโพลีออลก็เป็นพวกของสารให้ความหวาน เป็นน้ำตาลแอลกอฮอล์นะอ่ะต่อมาจากข้อที่สามนั่นก็คือกินให้ช้าลงอ่านะ ต่อมาสิ่งที่จะต้องเลี่ยงอีกอันนึงนะคะ ต้องงดพวกเครื่องดื่ม เครื่องดื่มมีคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหลายนะคะเอ่ออย่างเช่นอะไรบ้าง น้ำอัดลม บางอันก็จะเป็นพวกเบียร์ แม้กระทั่งพวกน้ำดื่ม พวกที่ฟองซ่าต่างๆเนาะ พวกแชมเปญอ่าพวกโซดาต่างๆ เม็ดฟองฟู่ พวกเนี้ยเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ฟองแก๊สที่ปล่อยออกมา มันก็จะทำให้ท้องเราอืด ต่อมาข้อที่ห้า การเลือกคาร์โบไฮเดรตให้เลือกกิน good carb แต่ทีเนี้ยการกินคาร์โบไฮเดรตเพื่อที่จะให้พลังงานของเราเนี่ยนะ อย่างเช่นพวกกลูโคส ถ้าเกิดว่าเรากินกลูโคสเยอะ กลูโคสก็จะเปลี่ยนไปเป็นไกลโคเจนใช่ไหม พวกนี้มันจะเก็บอยู่ในกล้ามเนื้อพวกเรา ถ้าเกิดเรากินเยอะเกินไป มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์นะคะ มันก็คือ fat cell นี่แหละนะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบตัวบวมขึ้น อ่ามาเราข้อที่หมอเตรียมมาให้ ข้อนี้เราควรกินแต่พอดีอิ่มเนาะ คือพวกเรากำปั้นขึ้นมา อันเนี้ยมันคือขนาดของกระเพาะอาหารของเรา มันจะอยู่ตรงประมาณตรงนี้ใต้ลิ้นปี่ของเราเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินท้องอืดมันก็จะป่องออกมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารเยอะไปอ่ะ มันก็จะทำให้กระเพาะมันขยายนะ กระบวนการย่อยเนี่ยมันก็จะต้องแบบเกิดการย่อยที่แบบไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็คือควรที่จะกินแต่พอดีนะคะ แล้วก็ไม่ควรกินเกลือเยอะเกินไป จำกัดเรื่อง carb จำกัดเรื่อง fat หรือเรื่องของไขมัน เพราะว่าพวกนี้มันก็คือย่อยยากใช้เวลานานในการที่จะย่อยนะคะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดก็คือให้จำกัดเกลือ โดยเฉพาะในที่นี้พูดถึงเกลือแกงนะ มันก็คือตัวโซเดียมคลอไรด์นะคะ เวลาที่เรากินมันจะทำให้เราเกิดการบวมน้ำจ้ะนะ แล้วยังไม่พอมันก็จะยังทำให้เกิดความดันสูงด้วยจ้ะ อันนี้อันตรายเลยนะ เพราะว่าเกลือมันดึงน้ำเข้ามาไงนะอ๋อต่อมาข้อที่แปดก็คือใครมีอาการท้องผูกบ้าง ถ้าเกิดว่ามีอาการท้องผูกต้องรีบแก้ไขนะคะ อาการท้องผูกเนี่ยต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ กินไฟเบอร์ให้เพียงพอ ออกกำลังกายนะคะ มันก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ แล้วก็เราก็ออกไปเดินออกกำลังกายสักประมาณครึ่งชั่วโมงแบบนี้ อันนี้ดีมากเลยนะคะ พอเรามีการขยับปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้อาการท้องผูกเนี่ยมันทุเลาลงนะ ลำไส้มีการเคลื่อนไหวนะคะเอ่ออาการท้องผูกเกิดได้จากอะไรบ้าง ป่วยต้องนอนเตียงนานๆไม่ค่อยได้ขยับตัว หรือความเครียดนะคะ ก็จะทำให้ท้องผูก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการเรื่องนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายเราต้องลดน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักขึ้นมากกว่า ห้า กิโล ในหนึ่งปีเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะรู้สึกแบบท้องอืดมีลมนั่นเป็นเพราะว่าน้ำหนักตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปเบียดกระเพาะที่มันเล็กแค่นี้อยู่แล้วเนี่ยให้มันจิ๋วลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ไขมันในช่องท้องมันมากขึ้นนะคะมันก็จะไปเบียดอวัยวะภายในก็จะทำให้การย่อยไม่สมบูรณ์ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวลำไส้มันก็ช้าลงนะคะก็จะมีปัญหาทั้งในเรื่องของการย่อยเรื่องแก๊สเรื่องท้องผูกตามมาเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือว่าไปลดน้ำหนักโอเคไหมเราจะได้เอาไขมันที่อยู่ในช่องท้องออกไปจากการลดน้ำหนักของเราปรับในเรื่องของอาหารการกินปรับในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อในเรื่องของภาวะพวกเมตาบอลิกซินโดรมนะพวกเบาหวานพวกโรคหัวใจ ไขมันในเลือดสูงใดๆพวกนั้นลงไปด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือว่าเป็นตัวเช็คนะว่าถ้าเกิดว่าเรามีอาการท้องอืดนะหรือแน่นท้องนะเรามีอาการพวกนี้หรือเปล่านะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอหมอศรินได้นะคะทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะตอนเวลาสองทุ่มกว่าแบบนี้นะคะ